แล้วโทรศัพท์พี่วางไหนอ่ะ ชาร์จแบตเหรอ ไม่ได้ชาร์จวางไว้ ตรงรถแต่ เท่าไหร่พี่ราคา
ตอนนั้น33,000
วางไว้เฉยๆเลยพี่
ใช่
วาง
พี่ชี้หน่อย
มองกล้องเลยว่ะ
เออมองเลย
ก็เดินถุงกาแฟมา
อ่าครับ
ว่าไอ้แก้วกาแฟ แล้วก็จะเดินเลยมาถึงตรงนี้
อ่า แล้วก็จะงับ
ประมาณเนี้ยแล้วก็วกกลับมา แล้วก็
หยิบไปเลย
เอื้อมมาเลยแล้วก็ปุ๊บแล้วก็เดินแล้ววิ่งก็ไม่รู้
มีกล้องจุดอื่นเห็นไหมพี่
ไม่แน่ใจก็จะมีกล้องตรงนี้
พี่เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยครับพี่ว่าเหตุการณ์วันนั้นเป็นยังไงบ้าง
ก็ดูที่ดูกล้องครับ เพราะเราก็ขายของอยู่ข้างหน้า
คือร้านพี่ขายหมูอะครับ
ใช่ครับ
แล้ว คนร้ายเข้ามายังไง
เขาเดินมาจากทางนู้น
อ่า
เดินมาถึงตรงนี้แล้วก็เขาก็ชำเลืองมอง
อ่า
แล้วก็เดินกลับ เข้ามาเอื้อมมา
หยิบไปเฉยๆเลยเหรอ
ก็ แล้วก็เดินออกไปทางนู้น
อ๋อเหมือนแบบเขาเห็นโทรศัพท์นะพี่
ใช่ เพราะเจ๊เขาก็อยู่ข้างหลัง ผมสองคนก็อยู่ข้างหน้า
อ่านี่เราให้รางวัลนำจับเขารางวัลเท่าไหร่รางวัล
5,000นะ รางวัลนำจับ5,000
คือให้เท่าไหร่5,000ใครชี้เบาะแสนี่ได้5,000เลย
ได้5,000เลย
คือเป็นคนแถวนี้พี่เคยเห็นหน้าอะไรไหมคนแถวนี้ไหม
มันก็ เราขายของเนาะไม่รู้ว่าใครใครมั่งเงี้ย
อ๋อเราก็ไม่รู้ อ๋อแล้วลักษณะเขาดูดีไหมหรือยังไงแบบไม่น่าขโมยอะไรเงี้ย
ก็เด็กรุ่นน่ะ
วัยรุ่นเหรอ
แบบวัยรุ่นนะ
วัยรุ่น
มือไวมากเลยนะ
ไวมากเขาก็เดินถือถุงกาแฟมาแล้วก็เดินมาอย่างนี้ พอเดินไปถึงตรงนู้นปุ๊บเขาก็เดินมาตรงนี้แล้วก็มาจ้อง
ย้อนกลับมา
แล้วก็ เอื้อมมาเลยเอื้อมแล้วแล้วก็ใส่ตรงนี้แล้วก็เดินมา เดินหรือวิ่งก็ไม่รู้เราก็ไม่ได้สังเกตเพราะ